สถานการณ์ล่าสุดผมขออนุญาตรายงานตามที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.รายงานมาในวันนี้คือ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ เริ่มต้นจากจังหวัดชุมพรก่อนนะครับ ชุมพรเนี่ยมีอยู่ แปด อำเภอ โดนน้ำท่วมไปก็คือ หก อำเภอ ทั้งอำเภอปะทิว อำเภอเมืองชุมพร อำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโก อำเภอหลังสวน แล้วก็อำเภอละแม จังหวัดที่อยู่ติดกันก็คือระนอง มีทั้งหมดคือ ห้า อำเภอ โดนน้ำท่วมไป สาม อำเภอนะครับ ทั้งอำเภอกระบุรี อำเภอละอุ่น รวมไปถึงอำเภอเมืองระนอง แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดที่ชุมพรกับระนองเนี่ยจะเริ่มดีขึ้น เนื่องจากฝนจะเริ่มลดลง แล้วถามต่อว่าฝนไปไหน ฝนก็จะไล่ลงมาด้านล่างแทน ก็เลยกลายเป็นสาเหตุทำให้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช เจอฝนตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วสุราษฎร์ธานีเนี่ยเขามีทั้งหมด สิบเก้า อำเภอ ปรากฏว่าทางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ล่าสุดนี้มีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติเพิ่มขึ้น กลายเป็น เก้า อำเภอแล้วนะครับ เก้า อำเภอของสุราษฎร์ธานีที่เป็นพื้นที่ภัยพิบัติประกอบไปด้วย อำเภอท่าชนะ อำเภอไชยา อำเภอท่าฉาง อำเภอเมือง อำเภอกาญจนดิษฐ์ อำเภอบ้านนาสาร อำเภอดอนสัก อำเภอเกาะสมุย แล้วก็อำเภอเกาะพะงันครับถัดลงมาครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราชมีทั้งหมด ยี่สิบสาม อำเภอ ปรากฏว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไปทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ ก็ไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ตอนบนอำเภอขนอม สิชล นพิตำ ท่าศาลา อำเภอเมือง พระพรหม ปากพนัง เฉลิมพระเกียรติ เชียรใหญ่ ชะอวด แล้วก็ช้างกลางนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์ครั้งนี้ยังไม่ได้สิ้นสุด แล้วจะไม่ได้จบแค่นครศรีธรรมราชที่เจอน้ำท่วมนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมและปริมาณฝนเนี่ยมันจะไล่ลงมาด้านล่างต่ออีก เพราะฉะนั้นถัดต่อจากจังหวัดนครศรีธรรมราชเตรียมตัวรับกับฝนตกหนักถึงหนักมากให้ดีครับ นั่นก็คือที่จังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา จังหวัดปัตตานี สาม จังหวัดที่ผมพูดชื่อมาเนี่ยเฝ้าระวังตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด ธันวาคมนะครับ โดยเฉพาะจังหวัดปัตตานีคุณผู้ชมฮะถ้ายังจำกันได้เมื่อปลายเดือนที่แล้วประมาณวันที่ ยี่สิบ กว่าๆ จังหวัดปัตตานีเพิ่งเจอปัญหาน้ำท่วมครั้งใหญ่มาหมาดๆ แล้วตอนนี้ยังเป็นช่วงของการฟื้นฟูอยู่เลยนะครับ และแน่นอนว่าพอฝนตกลงมาระลอกนี้จะเป็นฝนตกหนัก ก็จะทำให้จังหวัดปัตตานีอาจจะเจอน้ำท่วมใหญ่ซ้ำอีกระลอกหนึ่งฮะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่เคยขนข้าวขนของขึ้นที่สูงเอาไว้ ท่านอาจต้องเตรียมยกของขึ้นที่สูงเอาไว้เหมือนเดิมหรืออาจจะต้องสูงกว่าเดิมก็ได้นะครับ เพราะฝนระลอกนี้จะตกหนักทีเดียวครับ ทีนี้ถามต่อครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ภาคใต้ ทำไมเจอฝนตกหนักส่งท้ายปี เอาละบางท่านอาจจะรู้สึกว่าก็เป็นฝนตามฤดูกาลตามปกติ แต่ที่มันไม่ปกติก็คือเหตุปัจจัยครับที่ทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้ช่วงเวลานี้มาจากสองเหตุผลสำคัญวันนี้ผมได้พูดคุยกับอาจารย์ชวลิตจันทรรัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำจากทีมกรุ๊ปนะครับอาจารย์บอกว่าเหตุผลอย่างแรกมาจากหย่อมความกดอากาศต่ำฮะซึ่งอยู่บริเวณอ่าวไทยแถวแถวมาเลเซียเนี่ยแหละครับปกคลุมมาพื้นที่ภาคใต้ของเราแล้วไปผนวกเข้ากับปัจจัยที่สองครับคือหย่อมความกดอากาศสูงก็คืออากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานของไทยแล้วหย่อมที่ว่านี้ที่เป็นอากาศเย็นจากจีนเนี่ยมันไปดึงเอาความชื้นปริมาณมหาศาลเลยครับมาจากทะเลจีนใต้เข้ามาถึงอ่าวไทยแล้วมาบวกเข้ากับหย่อมความกดอากาศต่ำเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดเมฆมหาศาลแล้วก็ตามมาด้วยฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับซึ่งฝนตกหนักในที่นี้เนี่ยบางพื้นที่ก็มีปริมาณฝนมากกว่าสองร้อยมิลลิเมตรได้นะครับแล้วทีนี้ปัญหาที่ตามมาก็คือการตกหนักที่ว่านี้จะเริ่มค่อยๆไล่ลงมาจากด้านบนก็คือจากจังหวัดชุมพรอย่างที่บอกไปแล้วก็มาถึงสุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานีก็ลงมาต่อที่นครศรีธรรมราชแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะลงไปต่ออีกนะครับเพราะฉะนั้นนครศรีธรรมราชเฝ้าระวังวันนี้กับวันพรุ่งนี้จะเป็นช่วงที่มีฝนตกหนักที่สุดฮะแล้วจากนั้นวันพรุ่งนี้ก็คือสิบเจ็ดธันวาคมต่อเนื่องสิบแปดธันวาคมก็เลยจะลงไปต่อที่จังหวัดพัทลุงสงขลาแล้วก็ปัตตานีเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดแล้วการเฝ้าระวังในที่นี้เนี่ยไม่ได้เฝ้าระวังเฉพาะฝนที่ตกลงมาแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมเท่านั้นแต่ยังมีเรื่องของดินอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวแล้วน้ำจากเทือกเขาก็เลยไหลลงมาเป็นน้ำป่าไหลหลากนี่แหละครับซึ่งในวันนี้เองนะครับ ทางศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยของกองธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมออกมาแจ้งเตือนจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้สิบจังหวัดระมัดระวังเรื่องของแผ่นดินถล่มล่วงหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองตรังพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีแล้วก็นราธิวาสนะครับเพราะเวลาฝนตกลงมาหนักๆบางทีดินมันอุ้มน้ำไม่ไหวสุดท้ายก็เลยจะกลายเป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้แล้วทีนี้การระบายน้ำเนี่ยพื้นที่ภาคใต้แน่นอนครับก็จะไหลลงไปบริเวณที่อ่าวไทยนะครับแต่ปัญหาก็คือแม่น้ำซึ่งอยู่ในจังหวัดปัตตานีณขณะนี้เนี่ยปรากฏว่าแทบจะเต็มตลิ่งอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้ามีฝนตกลงมาเติมอีกจะวันพรุ่งนี้จะเป็นวันมะรืนนี้ก็เลยสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้จังหวัดปัตตานีอาจจะเจอน้ำท่วมครั้งใหญ่เป็นระลอกที่สองในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนนับจากเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดที่ผ่านมาหมาดๆนะครับ แล้วอาจยังไม่จบแค่นั้นคุณผู้ชมฮะคือพอผ่านพ้น สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด ไปปุ๊บเนี่ยภาพรวมปริมาณฝนจะลดลงก็จริงแต่ที่ต้องจับตาดูต่อปรากฏว่าเวลานี้ครับบริเวณทะเลจีนใต้แถวแถวฟิลิปปินส์เนี่ยมันมีอีกหนึ่งหย่อมที่ทำให้ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเจอฝนตกหนักอยู่นะครับแล้วหย่อมที่ว่านี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกของมันฮะแล้วพอมันเคลื่อนมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมาขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามเป็นช่วงวันคริสต์มาสพอดิบพอดีเลยครับก็คือ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด ซึ่งณวันนั้นเราต้องลุ้นนะฮะถ้าเกิดว่ามีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแบบมหาศาลเย็นจัดๆจริงๆเนี่ยมาอีกระลอกหนึ่งอาจจะช่วยทำให้หย่อมที่ว่านี้เนี่ยมันสลายหายไปได้หรืออย่างน้อยที่สุดก็จะต้านทานมันเอาไว้ให้ได้ก่อนที่มันจะมีการขึ้นฝั่งที่ประเทศเวียดนามแต่ถ้าเกิดอากาศเย็นจากจีนมาแบบอ่อนๆมาแบบแผ่วๆหย่อมที่ว่านี้จากทะเลจีนใต้ก็จะขึ้นฝั่งมาที่เวียดนามประมาณ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด แล้วมันจะมีผลกระทบทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้อีกแล้วเป็นจุดไหนก็คือพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้จุดเดิมๆอีกคุณผู้ชมฮะยะลาปัตตานีนราธิวาสอาจจะเจอฝนตกส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้นับจากวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกเจ็ด เป็นต้นไปจึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดคือณปัจจุบันนี้ครับหลายพื้นที่ของไทยสัมผัสอากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะภาคเหนือโดยเฉพาะภาคอีสานกรุงเทพมหานครเราก็รู้สึกว่าเย็นลงอย่างชัดเจนเหมือนกันแต่อากาศเย็นละลอกนี้เนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นภาคเหนือจะเป็นภาคอีสานอากาศเย็นจะอยู่ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรุงเทพมหานครอากาศเย็นเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นแล้วมันก็จะอุ่นขึ้นครับเพราะฉะนั้นพอผ่านพ้นอากาศเย็นระลอกนี้ไปปุ๊บจึงต้องจับตาดูต่ออากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งที่จะมาส่งท้ายปีเลยเนี่ยในช่วงวันคริสต์มาสจะเย็นมากหรือว่าเย็นน้อยถ้าเกิดว่าเย็นมากก็จะทำให้ฝนตกในพื้นที่ภาคใต้ลดลงแต่ว่าถ้าเกิดเย็นน้อยจะมีผลทำให้พื้นที่ภาคใต้เราจะมีฝนตกหนักอีกระลอกหนึ่งได้จึงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งฮะเรื่องการคมนาคมขนส่งแล้วก็การเดินทางณขณะนี้กลับมาเป็นปกติอยู่พอสมควรแล้วนะครับโดยมีรายงานข่าวล่าสุดจากทางกระทรวงคมนาคมนะครับระบุเอาไว้ว่ารถไฟระยะไกลสายใต้ขาขึ้นขาล่องเปิดเดินรถแล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด คือด้านหนึ่งเนี่ยแม้จะมีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมเส้นรางนะครับแต่ว่าทีนี้เองเนี่ยอาจจะมีรถไฟท้องถิ่นที่มีการแตกแขนงไปในบางพื้นที่ที่ยังไม่สามารถเดินรถได้หรือว่ามีการงดการเดินรถเพราะฉะนั้นท่านไหนที่มีความจำเป็นต้องใช้บริการรถไฟลงไปพื้นที่ภาคใต้เนี่ยท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามได้สายด่วนของการรถไฟหมายเลขก็คือ หนึ่งหกเก้าศูนย์ โทรศัพท์สอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับได้นะครับดังนั้นโทรศัพท์สอบถามก่อนล่วงหน้าจะเป็นการดีที่สุดคุณผู้ชมฮะ แล้วขณะเดียวกันนะครับน้ำท่วมใต้ระลอกนี้เนี่ยด้านหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลเองก็มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เป็นอย่างดีหลังจะเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเมื่อปลายเดือนที่แล้วเพราะฉะนั้นสรรพกำลังทุกอย่างเนี่ยยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้อยู่แล้วขณะเดียวกันทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับในฐานะผอ.สปช.ก็กล่าวว่าได้มีการสั่งการให้ตรึงสรรพกำลังทั้งหลายอยู่ในพื้นที่เอาไว้แล้วก็สั่งทหารช่างนะครับให้อยู่ในพื้นที่ทั้งจังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีรวมถึงระนองด้วยไปตรวจสอบพื้นที่ว่าต้องมีการใช้เครื่องมืออะไรบ้างแล้วก็ดูตัวอย่างจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือมาปรับใช้ส่วนทหารพัฒนาครับยังดำเนินการอยู่ในพื้นที่แล้วที่ผ่านมาก็มีการรายงานนะครับว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างนั้นเพียงพอแล้วก็พร้อมเพียงอย่างยิ่งครับรวมถึงความช่วยเหลือจากทางกระทรวงมหาดไทยเองเนี่ยปรากฏว่ามีหลายจังหวัดนะครับที่จะเป็นรักษาการผู้ว่าจะเป็นรองผู้ว่าเนี่ยบุกน้ำเข้าไปจนถึงบ้านเรือนประชาชนช่วงกลางดึกกลางดื่นนะครับก็จะเป็นการนำสิ่งของยังชีพเนี่ยเข้าไปถึงผู้ประสบภัยโดยเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นณขณะนี้การเข้าไปถึงผู้ประสบภัยเนี่ยพื้นที่ภาคกลางบริเวณตอนกลางเนี่ยจะเข้าไปถึงได้สะดวกเพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมเอาไว้เป็นอย่างดีครับ ขณะที่กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณซาบีดาไทยเศรษฐ์ก็บอกนะครับสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ว่ารัฐบาลนั้นมีความห่วงใยการเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆแล้วนายกก็สั่งการในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปดูแลประชาชนทั้งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็มีการสั่งงานอย่างครอบคลุมให้รายงานสถานการณ์ตลอดเวลาเพื่อให้หน่วยงานส่วนกลางส่งความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด ธันวาคมรัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินก็จะเตรียมลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีด้วยเพื่อติดตามการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยความห่วงใยพี่น้องประชาชนจะไปสำรวจความเสียหายพร้อมการเยียวยาประชาชนให้กำลังใจต้องดูแลให้ครบทุกด้านทุกมิติในพื้นที่ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนะครับ อีกด้านหนึ่งคุณผู้ชมฮะเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย เป็นการเตรียมความพร้อมเอาไว้ก่อนตลอดจนเรื่องของการเยียวยานะครับอย่างที่จังหวัดปัตตานีอย่างที่บอกไปคุณผู้ชมฮะอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูจากน้ำท่วมระลอกที่แล้วมาหมาดๆยังไม่กลับมาสมบูรณ์ดีเลยปรากฏว่ามีโอกาสจะเจอฝนตกหนักแล้วเจอน้ำท่วมใหญ่อีกระลอกหนึ่งได้ครับผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็ลงพื้นที่ไปสำรวจจุดที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่พร้อมกับมอบถุงยังชีพและคาดว่าอีกสองสัปดาห์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่นับว่าจะมีฝนตกลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ครับมีการติดตามเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาน้ำท่วม เก้าพัน บาทด้วยนะครับเพราะประชาชนเนี่ยสอบถามเข้ามามากแล้วถ้าเกิดยังจำกันได้ครับโฆษกรัฐบาลคุณจิรายุบอกเอาไว้ว่าการจ่ายเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาททุกจังหวัดเนี่ยจะเสร็จไม่เกินวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะครับส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องในภาคใต้นะครับและนี่แหละครับผลพวงจากภาวะโลกร้อนครับบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นเพราะลานินญาหรือเปล่าปรากฏวันนี้อาจารย์ชวลิตยืนยันไม่ใช่ลานินญาฮะที่ทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักณเวลานี้อยู่แต่ว่าสองปัจจัยที่ผมเล่ามาเนี่ยมันเป็นผลพวงจากภาวะโลกร้อนชัดๆนะครับแล้วก็มีโอกาสด้วยที่ในปีต่อๆไปเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูแนวทางรับมือในระยะยาวเพื่อจะป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างยั่งยืนจากทางรัฐบาลจะมีวิธีการไหนรูปแบบใดบ้างที่จะใช้ในการรองรับปริมาณฝนตกลงมาหนักๆแล้วก็ตกลงมานานๆในพื้นที่ภาคใต้ได้แม้จะอยู่ติดทะเลแต่กว่าน้ำที่ตกลงมาแล้วมันต้องผ่านภูเขากว่าจะไปออกทะเลได้ในปัญหาก็คือต้องมาผ่านบ้านเรือนพี่น้องประชาชนต้องมาผ่านตัวเมืองเขตเศรษฐกิจต่างๆก่อนจะไหลออกไปสู่ทะเลได้ก็สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเช่นเดียวกันนะครับ